มาถึงกันแล้วจ้าหาดทองย้อย
เขามีกฎระเบียบการเข้าพักด้วยนะ นี่
เบาๆดิ
มีกฎระเบียบพักด้วยเดี๋ยวเราดูบรรยากาศก่อน
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
นี่คือบรรยากาศริมน้ำนะครับ ตรงนู้นมีอีกหนึ่งครอบครัวมานะครับ ก็เป็นที่กางเต็นท์ที่สวยพอสมควรเลย
จุดต่อไฟ
อันนี้จุดต่อไฟ
มั้งนะ
นี่น้ำ ก็ใช้ได้นะ
ก็ใส่อยู่นะ
ตรงนี้เลยไหมล่ะ
ตรงนี้เลยไหมล่ะ
หรือว่าเอา
ลงเล่นก็ง่ายอยู่
ตรงพื้นหญ้าตรงนู้นดีกว่า
ตรงนู้นมันใกล้คนอื่นเขาอะลูก เราจะไปรบกวนคนอื่นเขา
งั้น ตรงไหนดีขึ้นมาตรงนี้ไหมอยู่ตรงนี้แหละ
น้ำใสนะน่าจะเป็นเบอร์ไอ เส้นเดียวกันนั่นแหละที่เรามาก่อนหน้านี้ <coughs> โอเคก็ดูสวยดีนะ หาดสวยใช่
ตรงนี้เนาะ
เขามีถุงขยะมาให้ ที่นี่เขามีถุงขยะมาให้ถุงนึงเอาไว้ใส่ขวดน้ำขยะเปียกอีกถุงนึงแล้วก็ถุงนึงใส่ถังขยะธรรมดานี่คือกฎระเบียบการเข้าพัก พอสแล้วอ่านเอาแล้วกันนะ
โอเค ขณะนี้คุณแม่กับคุณลูกกำลังกางเต็นท์กันอยู่นะครับสองคน ตบตีกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ แต่งใหม่แล้ว
<laughs>
เขาเป็น director trip กับ manager trip แล้ว
อ๋อเหรอ
เฮล director trip ที
ตำแหน่งเยอะจังวะ
<laughs> เห็นคุณลุงเจ้าของเขาบอกว่าวันนี้น่าจะมีประมาณสัก10เต็นท์ ก็คงน่าจะดีกว่า <laughs> เมื่อวานที่เราไป เหมาเต็นท์เขานะครับ
ลองดูบรรยากาศ
มาลองดูบรรยากาศแบบใหม่ๆกันดูว่ามันเป็นแบบไหน
จะได้หลังคา
เสร็จแล้วหลังคา โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปช่วยกางเต็นท์ต่อแล้วกัน ไม่จำเป็น
ถ่ายบรรยากาศยัง
ถ่ายแล้วนะบรรยากาศถ่ายหมดเรียบร้อยแล้ว
มีต้นไผ่
เดี๋ยวเราจะออกไปเล่นน้ำกันนะลีเนาะ ขณะนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
ยกท้ายหน่อยยกท้ายหน่อย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ ส่วนพ่อทำหน้าที่สูบ
โอเค
ที่นอน โอ้ยชักเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาแล้วว่าดูดิ เจ๋งไปเลย แม่กับลูกสองคนช่วยกัน ในที่สุดเต็นท์เราก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ท่านผู้นำกำลังจัดเตียงแล้ว ไงท่านผู้นำ
สวัสดี
ได้พื้นที่แล้วใช่ไหม
ตอนนี้พวกเราซื้อ ไอเตียงถุงนอน